สวัสดีค่ะ วันนี้มาอัปเดตราคาทองวันที่ 29 ตุลา 2566 นะคะ และราคาทองตลอดทั้งสัปดาห์นี้ ราคาไม่เพิ่มไม่ลดนะคะ ราคาเท่ากับสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ ก่อนที่จะไปดูยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ราคาทองณวันที่ 29 ตุลา 2566 ราคาทองแท่ง 96.5 ขายออกอยู่ที่ 34,200 บาท รับซื้ออยู่ที่ 34,100 บาท ส่วนทองรูปพรรณ 96.5 นะคะ ขายออกอยู่ที่ 34,700 บาท รับซื้ออยู่ที่ 33,488 บาท 46 สตางค์ค่ะ และตลอดทั้งสัปดาห์นี้ ราคาทองไม่เพิ่มไม่ลด ราคาเท่ากับสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ ในส่วนของ spot gold มีการปรับเพิ่มขึ้นแต่อยู่ที่ 2,000 ค่ะ เนื่องจากได้รับความกังวลเกี่ยวกับสงคราม spot gold ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ 2005.60 ดอลลาร์ค่ะ ส่วนทองคำโลกนะคะ ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ 2006.020 มีการปรับเพิ่มขึ้นอยู่ที่ 1.06% ค่ะ และก็ค่าเงินบาทนะคะ ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ 36.088 มีการปรับลดลงอยู่ที่ 0.53% ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูราคาทองรูปพรรณกันต่อเลยนะคะ จะมีทองครึ่งสลึง 1 สลึง 2 สลึง และก็ 1 บาทค่ะ และราคานี้นะคะยังไม่รวมค่ากำเนิดค่ะ ค่ากำเนิดแต่ละร้านจะมีราคาที่แตกต่างกันออกไปค่ะ ซึ่งขึ้นอยู่กับลายและก็น้ำหนักของทองค่ะ แม่ทองใบ ออโรร่า แล้วก็ออสลิดกันต่อเลยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์สมาคมค้าทอง ราคาทองคำ .com ฮั่วเซ่งเฮง และก็ออสลิดด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ